นี่พายุเข้าครับ ฟ้ามืดมาก นี่บ่ายโมงนะนี่ อย่างกับหกโมงเย็น อ้าว มาดูพลังงานกัน ในระบบ Solar DC Direct ครับ อนุกรมแผง สามสิบเจ็ด โวลต์ อนุกรม เจ็ด แผง ห้า string นะ ตอนนี้แรงดันลดลงมาเหลือ หนึ่งร้อยสิบห้า โวลต์ นะครับ ตัวชาร์จ ตัวเนี้ย ก็หยุดทำงานนะไฟสถานะไม่ติด นะหยุดทำงานเลย เพราะว่าแรงดันต่ำกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ เขาก็หยุดอัตโนมัติ แดดมาก็จะชาร์จต่อ ตอนนี้สถานะคือชาร์จ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไอ้ศูนย์แอมป์โทษที นะฮะ สิบสามจุดสี่ ซึ่งแบตก็เต็มหมดละ ตัวนี้ สิบสามจุดสี่ นะ มืดหน่อย อันนั้น สิบสามจุดแปด เต็มเต็ม แต่ ดี ซี Booster นะครับ จากแบตเตอรี่ ยี่สิบสี่ โวลต์ จ่ายที่ สองร้อยหก นะเพราะฉะนั้นอันนี้เข้าห้องนะครับ ก็ มีไฟตลอดเวลา ดี ซี ส่วนกันอาร์คตัวนี้ก็ดับไปแล้ว ไม่มีไฟไม่มา ร้อย โวลต์นะครับ จากแบต ตัวนี้นะครับ เป็น ยี่สิบสี่ โวลต์ มาจ่ายให้กับ ดี ซี Booster แล้วก็จ่ายเป็น สองร้อย โวลต์ สำหรับระบบแสงสว่างในอาคาร อันนี้ก็เป็นระบบ Solar DC Direct ถามว่าแดดหุบตกไหมตก แต่พอรู้ว่าแดดหุบเครื่องจักรเราก็ไม่ใช้ละ เตาเตาเราก็หยุดการใช้ เอาแรงดันเป็นเกณฑ์นะครับ ส่วนแบตเตอรี่เขาก็หยุดการชาร์จ พอเดี๋ยวแดดมาเขาก็ชาร์จใหม่ ดี ซี Direct